พอรู้ว่าค่ะ อันนี้บ้านน้อยหอยสังหรือ
ครับ
นางสาวกุลวราวงจำปา500 บาทโอ้ยขึ้นเครื่องกับว่าบอกพ่อเพราะว่าสิให้ค่าน้ำมันด้วย ไปอากาศเมื่อไงอีพอบอกตื้อจังไหนก็ยังมาไปได้คู่แข็งเมื่อคืน เบิ่งตาได้ กับว่าเคาะประตูป๊อกป๊อกเลยอีนั่งกุลวราไปแล้วจืดค่าเครื่องบินมืองั้น โอ้ยไปขึ้นเขาอีกแล้วนอกไปมึงเงินใจเขาบ่นอก เดี๋ยวพอชงน้ำก้น
ว่าจ่ายตามหลัง
พอถือชงน้ำก้นเด้อ บอกเลขบัญชีมา พอถือโอนให้จัก70 บาทเร็วด่วน โอเคคันวุ้มลืม
<laughs>
เดี๋ยวพ่อโอนไปตามทายเลิก70เลิกเนี่ยคุณวราวงจำป้า พร้อมกับนางสาวปียพร พิมบาปื้อนางบุญศรีสวนสุคนขมาดเนาะแล้วก็นางสุพรจรัสนางสาวสุธารัตน์นางสาวเฟื่องฟ้ายาชีนางสาววิจิตตา นางสาวสุรีพรเอารวมบุญมากผู้ละเล็กละหน่อยขอให้มือโชคมือราบมือโชคมือหมานะลูกนะหอยสังดังแหม่เป็นผู้ดำเนินงาน เขียนให้มันถือเขียนของนะหอยสัง
ครับผม
ว่าไม่เขียน คิดถือเลย
ครับ
เขียนร่วมยอดนะร่วมยอดกับว่าถือเรื่องว่าฝึกหลายหอยสังนี่สอนหลายเทื่อสอนบ่จำเลย
ครับ
ฝึกอยู่ครับ
คนเอียงมาฝึกมาหนานี่ร่วมกันมือนี่มือนี่เข้าใจบ่เขียนมันชื่อพอ
ครับ
วันนี้วันที่7 นี่1
ครับผม
2 3 4 5 6 7มือแปดคมร่วมกันแล้วมันได้70เนี่ย เขียนร่วมได้ไหมเขียนร่วม70ได้ไหมโอเออา
ครับ ครับผม
จัดไปนะลูกนะ อ้าวให้มือโคกมือแรกมือโคกมือมันหึงหึงแล้วก็ด้วยบ่เขียนร่วมมาลืมไปนั่งแต่โม่มึงยังเขียนร่วมเลยเห็นว่าอย่างมือบ่มือร่วมเลยมึงจะเขียนของไผ่ของมัน
ครับ
ก็รวมเกิดขึ้นไง
ครับผม
ช้อนก็จับมือหอยขังจับมือ
ครับเจ้าผู้ให้นะปู่
เมื่อกูหันนะเมื่อเมื่อกูหันนะ
ครับผม
อันนี้นางศรีวันอุทาถวายโปรทานจากกรุงเทพเนาะลูกเนาะหามือโขกมือราบมือโขกมือหมานเด้อลูกเด้อเงินไหลน่องช่องน้ำมันเงาเงาคือโปรทานนี่นะ
สาธุ
เขาตั้งใจคือโปรทานมากเริ่ม
ครับปู
รู้ดีมือแห้งเด้อลูกเด้อ แข็งกิ่วแข็งกิ่วหลายๆ
ครับปู
ไม่ยังเริ่ม
ครับ
อันนี้ของผู้ใหญ่
ของยิ้มครับถวายต้นผ้าป่าปูครับ
เอามันเหลืออยู่บ่เริ่มโอ้ยไม่ต้นอยู่บ่เริ่ม
ครับปู
เหลืออยู่บ่ ว่ามันแจกเขาเหมือนเพื่อนนั่นน่ะ
ครับ จงไว้ปูก็ละปู
โอ เกือบว่าง่ายเนาะยืมเดี๋ยวพ่อหอดพ่อเนาะเนาะยืมเนาะ
ครับ
โอ้เอาให้ยืมมือถูกมือดาบมือถูกมือหมานเด้อ
ครับปู
ยิ้มพร้อมครอบครัวร่วมข้างกับองค์ปู่คือพระขาวปู่ตาและมาคู่ครับ วันที่16มื้อหน้ายืมขอหยังขอโชคกับองค์ปู่ตาด้วยครับ นั่นว่าเราตัวมันถึงมือเงาขอน่ะ AOR เรื่องเป็นประจำเลย
สงสัยได้ EOR เลยครับปู
AOR นี่ก็มันเบาถูก
เออ
A ก็คือ6
E 6
R A O ไม่ยังลืม O ก็ใช้ละอม O
ครับปู
อม O
R R เด็กปู
เอาศูนย์ก็ลืม
E
601อ่ะลืม
601สาธุปู
สาธุครับผมสาธุ
AOR อยู่แล้ว ลืมเนาะ ให้ยืมมือโขกมือราบมือโขกมือหมาก็ยืมเด้อ
ครับปู
ให้สุขภาพแข็งแรงให้เงินไหลนองให้ทองไหลมางวดหน้าสิเฮ็ดอีกบ่หนึ่งต้นน่ะ
เฮ็ดครับปู
เฮ็ดต้นไงก็นี่นะ
ครับปู
พอคือให้
ครับ
โอเคไหม
โอเคครับ
งวดนี้นะ
ครับ
งวดวันที่16นี่เริ่ม
ครับปู
จัดหนักจัดเต็มจัดด่วนเด้อเด้อ
ครับปู
เอา90ถ้ายืมไป
สาธุสาธุปู
ให้มันเร็วเข้าไป คุณน่ะบอกกู601ไปบอกยืม90มันก็ตัวเดียวกันนะหมดแค่อื่น แค่ปื้นางละอองดาวชูศรีนาคหรือนางแตงโมพร้อมครอบครัว อีหยังอีกอันนี้ก็ไม่ว่าโอ้ เจ็บตกอีกแล้วเยี่ยม
ครับปู
จ้าปู่
กราบคารวะองค์ปู่ตาปู่คือพระค้าร่วมถวายต้นผ้าป่าร่วมสร้างมหาเจดีย์ขอให้อีนางแตงโม พร้อมครอบครัวให้มือโชคมือรับมือโชคมือมันอายุวันนะสุขภาพแรงหึงแล้วก็รวยแตงโมจะแพ้ยืมเด้องวดถือมาเด้อ
จ้าปู่ จ้า
เอาตัดหนาเด้องวดนี่เด้อ
จ้าปู่
ตัดหนายืมเด้อพอตัวยืมมันคือว่าเข้าทุน
จ้าปู่
ออกแค่ออกชิบเกต
จ้าปู่
ตัวเยอะปาก
สาธุค่ะ ค่ะปู่
จะให้ยืมจะยืมจะยืมทั้งเท้าหูหมวดยืม
ครับปู
เอาเหมือนเราบอกมาทั้งนี้ว่ะ อันนี้ FC ร่วมบุญมาทางช่องบักเขือเอกบักพระเอกไงใจเกินร้อย ใจมันเกินร้อยเดี๋ยว เพราะอะไรยืมใจเกินร้อย
ครับปู
ร้อยนึงเลยยืมแค่เกินร้อยเนาะ อ้าวขอให้ลูกหลานที่ร่วมบุญมามือโชคมือราบมือโชคมือไม้หึงๆแล้วก็รวยเจริญเจริญนะลูกนะ อันนี้ นางพุทธดีนางพุทธดีร่วมสร้างมหาเจดีย์500ติ๊บปู่ตา300แม่ครู300น้องวัน200น้องนาคน้อย200เงี่ยม
ครับ
200ลุงท่านนำเรื่อง300เอาหรือบ่เอาเรื่อง จะได้รู้แล้วพอเหมือนมันขึ้นเหรอใช่นะเอาไปให้เรื่องไป ฮะผมมานั่งคุณไหนอีน้องวัน
ขอบคุณครับ
อันนี้น้องนาคน้อยแค่สายเดียว มึงลงท่านน้ำ300เนาะลูกเนาะ ให้มือโขกมือดาบมือโขกมือหมาเด้อนั่งพุทธคดีเด้อก็คือมือแห้งมือโขกมือดาบใครว่ามือเงินเดียวจากเขามือขึ้นเขาให้คือ ผู้ขาวมือหงามือขึ้น
<laughs>
เขาก็มือเงินกินเขาเลยว่ะ นางสินชัยเนาะพรหมบุตรเนาะคือว่านางบอก นางสินชัยบอก
จ้าปู
สะสมสร้างบุญร่วมข้าวสารกับน้ำ500เนาะร่วมบุญ500เอามือโขกมือรับมือโขกมือไม้หึงๆแล้วก็รวยเจริญเจริญนะลูกนะ
เดี๋ยวเราบอกเงินใส่ปู
เฮ็ดโลด ไปทั่วเราห้องบ้าน เขียนเอาโลด ให้โอนคือเก้านะ ขั้นว่าพ่อ โอเค
ครับปู
ใช้เบิ้งขึ้นนอมเคยให้คือเรามันขึ้นมันคือคัก เอาว่ากันอ้อเอออ้อเออ
ยิ้มยิ้มไปปิดประตูเปิดยิ้มไปปิดประตูให้ได้300ปูขึ้น
ครับลูก จังกันแล้ว
ยิ้มประตูพระเอกนะ
ขณะเขา เปิดประตูก็ได้ใช้ใจให้พ่อเฮ็ดเองเนี่ยรู้บอกกัน
พระเอก
โอ้ยนี่แหละบอกแค่มันกระจอกกระจอกกระพอน มันใจง่ายแค่ครับผู้อื่นน่ะ
เออ
เดี๋ยวบนโตมันเจอ แมวดูแมวกูเป็นโกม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 
กินแพงก็ปูไปปู
มันมาถามเลยว่ากูจะกินหยังบอกว่า มันโกรธมันเกิดแม่แค่เขาเปิดประตูมันก็ยังกล้าให้ ใช้กันไงเพราะมันใช้เองเนี่ยพ่อมันจะขายหนัง มากว่าฉันยืมมือหนามือคือ
เออเตี่ยใหญ่ให้ติ๊บกับปู่
เอาเลยน้องคุณนะพวกไอ้จะเอาเลยเดี๋ยวเสียอึดใจเอื้อง บึ้มบึ้ม โอ้ ขาดนี่หาพูดจาหนึ่งนะ โบกนึงก็ไม่ได้กินเนาะ คือได้ แต่ว่า คือเอาก็เอา เอาทุกคน ขั้นอยากได้จะกบแล้ว
ครับปู
ให้จะขาเด้อหรือว่าอะไร บ่มาขาหมาเด้อ ขางัว
หาว่า
ขอจะขาเด้อบอกคือ มือแรงขาละ เขาหอยขาเต็มรู้ไหมเรื่อง
ครับปู
ขางัวอย่างไร ขาละบอกคือมันคือกล้าว่าทำเรื่อง หูจักว่าขาละเท่าไหร่เรื่อง
ขายได้บาทครับปู
690 690บักเคยมันจะใจว่าขบวนมันจะใจคือมันขึ้นอยู่บ่ มันคือมันจกกันเรียกมันหรือ มันเอาค่ากูเรื่อง
ครับปู
แต่ว่าสำหรับมันคือขาง่วน690มันจะใจบ่ถ้าบึงลืม
ครับปู
ให้อีนางกอกอยกับบ่เคยมือโชคมือราบมือโชคมือหวานหึงๆแล้วก็โอ้บ่บอกนะบ่เคยบ่นะอีนางกอกอยอยู่บ่ นางกอกอยเนาะ
จ้าปู
นางอีนางกอกอยมันยังขับปวดก็บ่เคยบ่เคยมันคือ มันหายกับผู้สาว หายใจเด็กๆหายใจคนเปิดประตู คือนั่งดิ้นให้เอาไปด้วยน้องคุณอา หาไปจริงบ่ให้สักบาทด้วย มันคือบ่ได้จิ๊บชอบมันโง่บ่เลย มันคือเฮ็ดจังไงวะมันกึบเอาคือปะแห้งๆเก่งเอา ค่าคือหยังก็ยืม
ครับปู
พระเอกก็
เสียใหญ่
มันเป็นพระเอกมันตกหนักบวกบวก
เขายอมเผาเลยที่ไปเขา
หายหมดยืม มันจะง่วงมันหายหมดเลยนั่นน่ะ มันช้างง่วงแล้ว
ต้องยอมดูนะปูเนาะ
ให้มันหายจัก10 บาท ว่าคือหอยช้างง่วงมันหายบ่บู
ผู้หายคนนะปูผู้ยอมจะ
ดังคักคักก็คือรู้ เอาอย่างนี้เอาน้องอีนางกอกอยก็ได้
จ้าปู
อีนางกอกอยสปอร์ตกว่าเนาะ เอากับอีนางกอกอยก็ได้ อีนางกอกอยมื้อแรงจัดเลยเนาะ
จ้าปู
จัดเลยจัดเลยจัดเต็มพ่อให้ไป19 บาทเนาะไอ้เรื่องกอกอยอยู่กลัวมันจะได้เนาะ เอามือโขกมือดาบมือโขกมือมันหึงๆแล้วก็นางบอกคือบ่ได้ ให้บ่ชื่อตัวมันคือ690เนาะ อีนางกอกอย19ง่ายกระจาย อันนี้โนโสนาโอชาริสาตุนว่ามันง่ายก็เลยเรื่อง
ครับ
ตาแรกแก้มือขึ้นเหนือไฟมันไฟเฉยถือไว้เรื่อง
ครับปู
เรียนได้แล้วจะว่าขมวนเรื่อง นางสาวชาริสาอุ่นเซฟคารวะองค์ปู่ตา500 บาทเอาให้อีนั่งหลับมือโขกมือดาบมือโขกมือหมาเด้อชาริสาเด้อ มือขึ้นได้มาน้ำเขาบอกว่ายังมาบ่เมือง
ไม่ได้มากครับ
เอากันคืองวดหนามาเด้อพอถือให้ค่าน้ำมัน17 บาทเร็วเด้อ17งวดถึงมาเลยละให้มาเด้อถือจัดวงไงเด้อ
ครับ
เสียบอกโลดมาหาพาอยู่บัด เสียมันห่วงข้ายอมแพงข้างแห้งหน่อย ให้สงสารคนโค หัวใจน้อยเอานี่ว่าจะคือเรื่อง
ครับปู
ดูโบราณเนาะ
ครับ
แต่ว่ากับมึงวันอยู่ดื้อ
ครับปู
เมื่อคืนว่ามือบักโลด ง่ายหนาจะมือบักโลดบักนึก แล้วก็ไม่ครูของหัวเนาะโอเคไหม
ครับปู โอเคครับ
พ่อจะจัดวงใหญ่ทีมใหญ่ คณะปู่ตาเทพรุ่งเรืองดังสถานโลกเรื่อง
ครับปู
จ้างบ่เพียงยังบ่มีไผมากาจ้างเลย
ครับ
เป็นงานคือบ่มากาจ้างวงปู่ตา โอ้ยอยากมาเพียงบ่เพียงจักมืออื้ม เอาก็คือขั้นผู้ใดคือเปิดเจ้าภาพจองไว้ งวดถึงมา พ่อถือรับคนแรกเลยผู้ใดถือกาจ้างนะ ผู้ใดถือกาจ้าง บอกมา พ่อจะให้แค่ หูจักว่าผู้ใดจ้างคนแรกพ่อจะถือให้
ครับปู
ว่ามีเพชรจ้างบ่บอก ที่แม่บอกว่า
ต้องหูค่าไอ้ค่าไอ้
บ่ เรื่อง บ่มีเพชรจ้างเลย
ต้องรู้จักค่าตัวคนนี้ปู
บ่ เรื่องบ่ได้หรอก ต้องระบุเจ้าภาพ
ปูสันนำข้าวแข็งเย็นคนปู
ก็จะใช้กันนี่แหละ ขั้นบ่ว่ามือกับบ่ได้ขั้นบ่ว่ามือกับบ่ให้ก็เรียก กินน้ำบักพร้าวรอลืม
ครับปู
ยังวางเด้อผู้ใดเปิดเจ้าภาพหมอรำงวดถือมาก ขั้นบ่รับปากก็คือ ค่ะหมอรำครับของผู้จ่าเนาะ จ้างยากรู้บอกว่าค้าค่ะหมอรำ
สมภารจ้ะ
เดี๋ยวนี้กำลังจะคุยกันเนี่ย
ครับ
ออกกันมั้ง ออกกันมั้งหาผู้ด่า
บ่รู้
ไผคือเป็นเจ้าภาพบอกมาว่าหันอื้อนั่งขายเหียนเจ้าภาพกองย่าง รอด้วย ขั้นบ่มือก็จะรอหอนมืออื่นปุ่นละเด้อเนาะ อด
เอฟซีผู้ใดที่เป็นเจ้าภาพหมอลำมือปูนะครับเด้อทักมาเด้อ
ก็กูด่านว่าค่ะ เป็นแต่เพื่อนแล้วถึงบอกดูถึงบอกเงือกว่าค่ะ ถ้ากูเขาก็จะว่าพูดหลายมือเนาะอยู่
ครับปู
มันก็เปิดใจด่านอยู่ อันนี้ของใครหรอก
สมภารครับผม
อีนางสมภารเอาเอหรือ
ครับ
ขอคารวะขอจากสมข้างบุญถ้าอีพ่อให้ลูกเป็นเจ้าภาพได้ใช่ไหม
ได้ครับ
ได้เนาะอีนางสมภารได้เนาะ โอเค งวดประจำวันที่16เพราะว่าปูนี่อยากเบิ่งไหม
ครับปู
อยากเบิ่งหมอลำวงใหญ่ ชุดใหญ่ไฟแรงอยากเบิ่งไฟวะท่าน
ครับ
ปูจ๋าคือขี่คุยเถอะฉันให้คู่ไฟก็คือเบิ่งคือกัน อยากเบิ่งบ้องนี่ไหม
ครับ
อยากเอาพวก ไฟแรงสูงมาแรงขึ้นแรงลงไฟหลอกกระเทยนั่น
ครับปู่
แต่เก่ามันบ่มือมันบ่เรื่อง
บ่มีครับ
มันมือแปลกๆบ่วง
ครับ
มันใช้งบหลายเติบเรื่อง
ครับ
นั่งสมภาร ไหวบ่ไหวบ่ ขั้นไหวพอก็สิให้ไปเป็นขึ้นเป็นห้องเนาะ บ่มีผู้ออกช่วยเขาสิเว้าอยู่เลย
ปู่ต้องเล่นกลางคืนนะครับ ถึงจะเห็นไฟ
ก็เล่นกลางคืนนั่น ไม่คนออกช่วยบ่
ออกซอยจ้ะปู่
หรือนั่นก็ก้อยออกช่วยบ่
จ้ะ
บ่ใช่เอออกช่วยบ่
ครับปู่
เคยบอกเออออกช่วยหรือไม่
ออกซอยครับ
เยี่ยม
ครับ
สังกะซอยครับ
ออกช่วยไหม
ออกไปครับ
คือแตงโม
ออกแล้วจ้ะปู
แตงโมนะ
ออกแล้วจ้ะปู
ออกบ่
ออกแล้วจ้ะ
ออกตอนไหน
ตอนนี้ละจ้ะปู
ขาหมอลำ
บ่
เอาอย่างนี้
โอ้ออกคาหมอลำ
ออกข้าหมอลำ
จ้าปูออกอยู่จ้า
หลังว่าชื่อหูขันยื
จ้าจ้าปู
เบ้ากันเป็นกันได้
จ้าปู
ร่องขันยื
จ้าปู
เอาก็คือให้พร้อมครับไอ้มืออื่นกันอุ้ยกัน
จ้าปู
พร้อมแล้วปู่
พร้อมหรือเปล่า
ครับ
ครับปู่
มั่นใจเนาะ
มั่นใจครับ
เริ่มตั้งมือนี้ไปต้องไปร่องขันกัน
ลูกหลานลูกหลานสิปรึกษากันว่าท่านได้ปู่
อีหรือเรื่อง
อีหลีล่ะปู่
ฮัลโหลค่ะ
เจ้าภาพบอก
ค่ะ
โลกขาหำ
เจ้าภาพ
ว่าจะได้หาม
เป็นเจ้าภาพนั่นบ่
โอ้ยอยากเป็นเจ้าภาพว่าเป็นเจ้าภาพใครเนาะ
ปู่
บ้านนี้หำจะเป็นเจ้าภาพ
ปู่คุยกับ
หมอลำน้ำมันบ่หำมันบ่ เอโคได้เลยหำเอาได้ก็บ่มันบ่ม่วน เอาไปพ่อจะให้ขึ้น หำหรือว่าขั้นใดเนาะเขาจังๆก็คือมันเริ่ม
ครับปู่
หำขั้นพ่อให้ก็คือเชื่อพ่อบ่ ขั้นให้เราต้องเอานะ ไม่ใช่งบหลายเนาะ ปู ที่ปะครับ เอาแล้วเนาะหกเข้า
หกเก้า
หกเข้า
สาธุครับ
โอ้ยว่าถือว่าบอกเขาอยู่อย่างไร บอกกันแล้วแต่เขาสิเชื่อแล้วว่าบ่เชื่อกันแล้วเนาะ หามเอาหามมันได้เด้อพอก็อึ้งนั่งถุงข้างเด้อลูกเด้อ
ปู่บ่ได้เว้าเล่นตัวปู่
เริ่ม
ครับ
เบ้าเป็นการเป็นงานเด้อ บ่ได้เว้าเล่นเด้อ คือหาเงินมาจำบ่ได้เงินหรือบอกเขาหามได้
ครับปู่
หามมาจำไว้แค่เป็นหยังเริ่มจากมือนี้หามมาจำพ่อบ่ เพราะว่าบ้งพอมันติดงานอยู่เด้อพอตัวคือจะว่าบ่มีงาน พ่อคือหามือให้เอาเพราะว่าหมอลำดังมันต้องหามือเอง เออหาเบ้าก็เบ้ามาจำพ่อท่านหามือ เนาะ17 บาทซะเด้อ โอนมาทั้งไม่คู่เลย17น่ะเด้อ โอนมาจำเลยจะจ้างวงปูตา ได้บ่ได้ก็ต้องจ้างได้หำ เพราะว่ามาจับมาแล้ว17เนาะ โอเคจัดไปจัดด่วนมือโขกมือรับมือโขกมือหมานแล้วลูกเด้อ บางท่านแล้วหำก็จะยินเสียงพอบอกถึงบอก
ครับปู
คือว่าคือก็แล้วแต่แล้วเนาะ แล้วแต่ความเชื่อส่วนบุคคลใช่หรือไม่เนาะ
ครับ
เอาพร้อมกับอีนั่งสมพานเด้อลูกเด้อเอาให้ได้โชคได้รับได้โชคได้มันพร้อมลูกตั้งไปคือกันเขาออกซอยคือเก่าละหำบ่มีปัญหาดอกเด้อกองเงามาจัดอยู่นี้ผู้ใดคือเป็นเจ้าภาพกองเงากับจังว่ากัน แล้วก็หมอลำไปจัดที่วัดป่าบ้านมืดผู้ที่คนอยากเบิ้ง เด้อ เราอยากไปคูบแสงไฟคือพร้อม แล้วว่ามันมือขั้วนี่หรือจะคุยไรวะใช่ มือขึ้นแล้วบ่ได้มามือขึ้น เป็นนั้นคือว่ามาโอ้ยกับเบิ้งแล้วเบิ้งอีกว่าฉันเคยเห็นเราละว่าฉันบัดนี้บ่คือเก่าแล้วเพราะว่า มือไฟราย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 แต่กับไฟอื่นกับเทยมากกับมือเพราะว่า แต่กับมือควันพุ่ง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 ก็เคยเห็นว่าควันขึ้นควันบ่ใหม่เนี่ย เราเคยเห็นบ่ ไฟขึ้นว่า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 กับบ่ฮ้อนได้คุบกับบ่เป็นหยังว่าจะเข็ดผู้ที่โอ้เขาอยากเบิ่งว่าฉัน บัดนี้หำแล้วก็ชื่องานแล้วก็อีนั่งสมพานมันบ่ ชื่องานต่างๆเขาจะร่วมกัน อยากเบิ่งหมอลำว่าซั่นว่าเนาะ ไม่ว่าครูตานี่แหละ มัดจำ17 17แล้วก็17วันนี้นะห้ามเกิน6 ทุ่ม เข้าใจโอเค เพราะว่ามีจำนวนจำกัด เนาะ
ครับปู
เกิน 6 ทุ่มไปไม่รับ
ปู ไอ้คุณสาริสาอุ่นแสงว่าขอเป็นเจ้าภาพทั้งแนวกันมัน
ชาลิขานั่นบ่
ครับ
มันได้เป็นรู้เรื่องอีนั่งชาลิขานั่นน่ะ จังนั้นก็ได้ออกซอยงู อีนั่งชาลิขาโอนมาเรื่องมือเรื่อง17 บาทน่ะ มาจับซอยกันเด้อลูกเด้อ มือแค่นี้เลยครับ ปิดเครื่อง
<laughs>
ดำเนินการต่อ ง้อบอกคือ
ครับปู
มาเปิดกันกันตัวอื่นมันก็มือขอบตัวร่องกับลูกกับหลานน่ะ
ครับปู
มันเปิดใช้ยังเงี้ย อันนี้ของผู้ใดนะ
อาจารย์
หอยช้างดังแมวก็คือออกช่วยงูก็บอก
ครับผม ครับออกอยู่ครับ
เอาแล้วคือหอยช้างก็ต้องออกช่วยงูหรอก
ครับ
คือพวกมาได้ไงพ่อกับพ่อ
แม่นครับ มักบ่มื้อคืนพอ
เมื่อคืนยังไม่ได้หรอก
เอาไหมเอาอะไรก็เก่าครับ
ต้องเอาไรก็เกาเลย
ครับผม
คนละครึ่ง
ครับ
ครึ่งไปครึ่งนะ
ครับผม
พ่อคือเอาไว้สักโชว์ไหม
ครับ
เนาะ เอาอย่างนี้พ่อจะเอาพวงใหญ่ๆเลยเนาะ
ครับ
เขียนไว้ว่าพวงมาลัยพวงนี้ของปู่ตา
ครับผม
ฉายา970 970มือฉายาพร้อมเด้อ
ครับผมสาธุครับ
แต่ว่าของปู่ตาแต่ว่าฉายา970ไว้เรื่อง
ครับปู
บอกของปู่ดื้อเลย
ครับ
แต่ว่าของปู่ตาฉายา 970 ไว้เรื่อง
ครับผม
ครับ
เด้อหอยช้างจำไว้
ครับจำไว้ครับ
เอาจะได้โชคได้ราบได้โชคได้หมานก็บอกมือเรียกนี่นะ
ครับสาธุครับ
เอาเชิญด้วย
ครับผม
970มันบ่มีกฎตายแค่กระบอกหอยช้าง
ครับผม
มันก็ได้เกิดศูนย์
ครับผม
อันนี้ของผู้ใดก่อน นอโชมุกดาเขื่อนคำร่วมบุญมา109 บาทเอาให้มือโขกมือรับมือโขกมือไม้หึงหึงแล้วก็รวยเจริญเจริญนะลูกนะลูกเดี๋ยวเมื่อเฮือนจะออกก้อยกัน ข้าหมอบอกว่าน้ำมือแต่นะ
มาแล้วจ้ะ
อ้าวเอาแค่นี้เนาะ
ครับปู
อ้าวให้ลูกหลานมือโชคมือรับมือโชคมือไม้หึงหึงแล้วก็รวยเจริญเจริญบักเชื่ออีกคือออกก้อยอีกบ่
ครับปู
19
19
ลูกเดี๋ยวเมื่อเฮือนเจริญเจริญ
สาธุครับ
19 90คือเก่าแล้ว
97 90
ค่ะสวัสดีค่ะแตงโมกับสวัสดีทุกผู้ทุกคนค่ะที่กำลังเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามค่ะ ค่ะเมื่อนี้ค่ะหลังจากลงหอแล้วเนาะค่ะเสียวแนวทางของปู่ตามาสรุปให้พ่อแม่พี่น้องสายบุญทุกท่านเนาะค่ะ ที่สละเวลาอันมีค่าเข้ามาติดตามรับชมรับฟังเนาะค่ะ ค่ะเมื่อวานนี้ค่ะอยู่หอปู่เฮาก็เป็นบุญเนาะค่ะได้เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยเนาะค่ะ ค่ะแตงโมเนาะค่ะ ปลื้มปิติยินดีกับสายบุญเนาะค่ะที่ร่วมบุญมาให้แตงโมทำต้นผ้าป่ามื้อวานนี้เนาะค่ะ ค่ะอนุโมทนาสาธุบุญค่ะขอให้สายบุญทุกๆท่านเนาะค่ะที่ร่วมบุญมาค่ะถึงแม้ว่าปู่เฮาจะบ่อ่านรายชื่อเนาะค่ะมื้อวานนี้รายชื่อก็หลายอีหลีค่ะแต่ว่าทางแตงโมก็ได้ถวายปู่ให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะบ่ได้ยินชื่อยินเสียงเฮาก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะเพราะว่าเฮาทำด้วยใจเนาะค่ะแตงโมถวายปู่ให้แล้วเนาะค่ะทำต้นค่ะ ผ้าป่าให้ค่ะก็ได้ถ่ายทำให้พ่อแม่พี่น้องที่ร่วมบุญมาได้เบิ่งค่ะรายชื่อรายเสียงบ่ว่าจะเป็นของยิ้มแล้วของแตงโมเนาะค่ะหลายอีหลีค่ะปู่เฮาบ่สามารถที่สิอ่านได้เนาะค่ะแต่ว่าค่ะเฮาถวายด้วยหมกด้วยใจเนาะค่ะอนุโมทนาสาธุบุญนำค่ะ ดีใจอีหลีค่ะ ถึงปู่เฮาจะบ่อ่านชื่อเนาะเฮาก็ทำด้วยจิตด้วยใจเนาะค่ะ อนุโมทนาสาธุบุญค่ะสำหรับแนวทางมื้อนี้เนาะค่ะค่ากับข้าวกับน้ำค่ะ ค่ะ ปู่ให้ลูกให้หลานขึ้นคือเก่าล่ะค่ะ ค่ะสำหรับแนวทางบ่ว่าจะเป็นมื้อนี้หรือว่าของวันที่16เนาะค่ะปู่ก็ให้ ปนกันไปค่ะเฮากับพินิจพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ ว่าปู่ให้ตัวใดค่ะ เป็นตับ ไปหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้เฮากับพินิจพิจารณาเบิ่งค่ะ เพราะว่าปู่ก็ให้แกมไปนำเนาะค่ะสำหรับค่ากับข้าวกับน้ำแล้วก็วันที่16เนาะค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะกับสวัสดีทุกคู่ทุกคนเนาะค่ะ ค่ะสำหรับแนวทางของวันที่7มีนาคม2567เนาะค่ะ ปู่ตาบอกว่าค่ะ ค่ะ คิวหมอลำ1ถึง10เด้อค่ะ1ถึง10ค่ะบ่แน่ค่ะ ค่ะก็บ่แน่เนาะค่ะสำหรับแนวทางของวัน ที่16มิถุนายน2567ค่ะเฮาก็ตามมาหลายงวดแล้วเนาะสำหรับ10ค่ะ10คอหล่อค่ะงวดนี้เฮาอย่าถิ่มเด้อค่ะ เพราะว่าปู่ยกมือฟ้อนกองยาวเมื่อวานนี้เนาะค่ะ ก็จะมีค่ะเฮาพินิจพิจารณาเบิ่งก็จะมีอยู่10แล้วก็50นะคะที่ปู่ยกมือเนาะค่ะ ฟังเบิ่งค่ะ พิจารณาเบิ่งคักๆค่ะ ค่ะสำหรับแนวทางเนาะค่ะแนวทางของค่ากับข้าวกับน้ำมื้อนี้ปู่ให้คุณกุลวราเนาะค่ะกลับตั้งแต่ดึกๆคุณค่ะ ปู่ให้70ค่ะช่วงค่ำๆแลงๆเฮามากรอบใดเฮาจังพินิจพิจารณาเบิ่งสำหรับ AOR ปู่เนาะค่ะ ค่ะ601ค่ะ106เนาะค่ะ ค่ะสำหรับแนวทางเนาะค่ะถ้ายิ้มกับแตงโมได้ถวายต้นผ้าป่าสำหรับปู่ตาให้ยิ้มก็คือ90ให้แตงโมก็17เนาะค่ะ ค่ะ พิจารณาเบิ่งค่ะ ค่ะสำหรับปู่ให้เสี่ยเอกกับเจวันเนาะค่ะช่วงค่ำๆแรงๆเนาะเสี่ยเอกได้960เจวันได้16เนาะค่ะ แต่ไอ้19ค่ะ แต่ว่าก็ระวัง16แน่ค่ะ สำหรับซาลิสา17เด้อค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะกับสวัสดีทุกผู้ทุกคนเนาะค่ะสำหรับแนวทางค่ะ ค่ะ ปู่ก็เนาะค่ะ ปู่ก็เว้าว่าผู้ใดจะเป็นเจ้าภาพหมอลำเนาะค่ะ ค่ะสำหรับค่าเจ้าภาพหมอลำค่ะ ปู่มัดจำไว้17บาทค่ะ สำหรับค่าหมอลำเนาะค่ะ69ค่ะ ค่ะ ปู่ตาเฮาก็ถามองค์ปู่ชีพขาวเนาะค่ะเฮาก็พินิจพิจารณาเบิ่งค่ะ ค่ะฟ้าวไปหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้เนาะค่ะสำหรับแนวทางค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะ ขอให้สายบุญทุกๆท่านเนาะค่ะที่ร่วมบุญมาหรือว่าสละเวลาอันมีค่าเขามากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้โชคๆมันๆลำๆรวยๆทุกผู้ทุกคนเนาะค่ะโชคดีทุกผู้ทุกคนค่ะ เบิ่งบ่ทันบ่ค่ะ ถ้าเบิ่งบ่ทันเฮาก็จังไปรีเบิ่งใหม่เนาะค่ะรีเบิ่งใหม่ได้ค่ะ ค่ะ ค่ะให้โชคให้หมานให้ร่ำให้รวยเนาะค่ะ โชคดีทุกผู้ทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ
17 บาท แล้วก็คุณสาริสานะครับเนาะ ครับทักมาทางช่องบอกว่าขอเป็น ภาพ ร่วมซอยค่าหมอลำมาสั่นปู่บอกว่าโอเคเลย ถ้าอีสานจังไดก็ได้ออกอยู่แล้วว่าซั่นว่าแสดงว่าครับแต่อีสานที่นึงว่า